เริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชัน FlowAccount แบบง่ายๆ สามารถทำตามขั้นตอนในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ไปดาวน์โหลดจาก App Store มาก่อนค่ะ เปิดแอปพลิเคชันมาแล้ว กดที่ปุ่มสมัครใช้งานฟรีตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยเราสามารถสมัครได้หลายช่องทาง แล้วแต่ที่เราสะดวกเลยนะคะ ทั้งสมัครด้วยอีเมล สมัครด้วย Facebook Sign in ด้วย Google หรือสมัครด้วย Apple Account ก็ได้ค่ะ ปอขอใช้เป็นการกรอกอีเมลด้วยตัวเองนะคะ ใส่อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน และเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไป เรียบร้อยแล้ว กดสมัครใช้งานฟรีได้เลยค่ะ ระบบก็จะเปิดมาที่หน้าใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ให้เรากรอกชื่อ นามสกุล เบอร์โทร อันนี้ก็จะเด้งมาให้อัตโนมัติค่ะ ระบุตำแหน่งของเราค่ะ ว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ นักบัญชี หรือพนักงาน โดยให้เลือกเป็นตำแหน่งของเราจริงๆในบริษัทนะคะ ส่วนนี้ปอขอเลือกเป็นนักบัญชีค่ะ ใส่ข้อมูลธุรกิจของเราเข้าไปค่ะ โดยเริ่มจากชื่อบริษัท ซึ่งจะเป็นชื่อที่แสดงในหัวเอกสารนะคะ เบอร์โทรตรงนี้เป็นเบอร์ของบริษัทเราค่ะ ก็กรอกเข้าไปเลย เรียบร้อยแล้วกดเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถเริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชัน FlowAccount เพื่อช่วยทำบัญชีให้กับธุรกิจของเราได้แล้วนะคะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ สะดวกใช้งานง่ายทั้งบนเว็บไซต์และในมือถือ